นี่คือ point นะ นี่คือ point Saylor มองว่า Bitcoin คนที่ซื้อ Bitcoin ตอนนี้มันเหมือนกับคุณมีโอกาสได้ซื้อที่ดินรอบ Central Park ได้ซื้อที่ดินกลาง Times Square ได้ซื้อที่ดินกลางสีลม ในวันที่มันแบบ ยังราคาต่ำมากๆอ่ะนะฮะทุกวันนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะ Moscow Time 147 147เลย1470นะฮะ1,470ซาโตชิต่อ1ดอลลาร์คือแบบมี1ดอลลาร์คุณซื้อได้เป็นพันซาโตชิอ่ะ อนาคตมีล้านดอลลาร์คุณจะซื้อ1ซาโตชิได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย นะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้อ่ะที่ดินมันถูกมากๆ คุณซื้อไปแล้วคุณไม่ขายนะฮะถ้าคุณอยากได้ liquidity แล้วคุณมี asset สิ่งที่คุณควรที่จะทำคือหาทางเปลี่ยน asset ตรงนี้เป็น liquidity ให้ได้ โดยที่ไม่ขาย เข้าใจไหมนั่นคือสาเหตุที่มันมีบริการเยอะแยะเต็มไปหมดเลยที่จะมีการให้บริการเงินกู้นะฮะในลักษณะที่เอา Bitcoin มาค้ำประกัน จริงๆผมเองก็พยายามที่จะให้ service แต่ว่ามันติดเยอะมากๆในประเทศเราก็ นะเราก็มีไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวมีอีกหลายเจ้าที่เราเคยได้คุยกันว่าอยากจะให้มันเกิดขึ้น แต่ในต่างประเทศมีเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วนะหรือว่าในโลก decentralized ก็สามารถทำได้ อย่างน้อยสุดคุณก็ไปแปลงเป็น stable coin แล้ว stable coin ไปใช้ต่อก็ยังพอเป็นไปได้ในวันนี้ที่คุณสามารถทำได้แล้ว นั่นคือวิธีหนึ่งที่ทำได้ คุณสามารถเอา Bitcoin ไปปล่อยเช่าได้ไหม ที่ดินเราปล่อยเช่าได้เนาะนะฮะ เราปล่อยเช่าได้หลายรูปแบบ ให้เช่าทำมาหากิน ให้เช่าทำไร่ทำนานะฮะหรือว่าเราจะสร้างโครงการอะไรบางอย่างแล้วให้มัน generate cash flow หรือว่าเราจะปล่อยเช่า on leasehold นะฮะเราก็เช่าทำสัญญา 30 ปีทำสัญญา 50 ปีว่าไป เราก็ re-evaluate สัญญาใหม่ทุกๆ 30 ปี ของพวกนี้เราสามารถทำได้ทั้งนั้นกับที่ดินถูกไหมแล้วกับ Bitcoin ทำได้เปล่า กับ Bitcoin ก็ทำได้ นะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่า หนึ่งในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในวันนี้ มันมีระบบเราเรียกว่าเป็น banking เกิดขึ้นบนโลกของ Bitcoin แล้วกัน แล้วระบบ banking บน Bitcoin เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องอาศัย สภาพคล่องระหว่างกัน ระบบที่ผมพูดถึงคือระบบอย่าง Lightning Network หรือในอนาคตไม่แน่ใจว่าถ้า Lightning Network มัน fail ไปอาจจะเป็น Ark หรือเป็นอะไรต่ออะไรขึ้นมาแทนเนี่ยนะฮะ มันก็จะมี demand สำหรับ liquidity สำหรับเงินที่เรียกว่าเป็นเงินที่วางไว้เพื่อค้ำเป็น liquidity เราก็สามารถที่จะ provide liquidity ให้กับ network ได้ วันนี้ถามว่าทำได้ไหมทำได้แค่มันไม่คุ้ม มันไม่คุ้มกับความเสี่ยงเพราะเทคโนโลยีมันใหม่ มันไม่คุ้มกับแม้กระทั่งค่าใช้จ่ายนะแต่ว่าลองนึกถึงวันที่ Bitcoin มันมีมูลค่ามากขึ้นเรื่อยๆ on chain transaction มีมูลค่ามากขึ้นเรื่อยๆ มันกลายมาเป็นระบบกระดูกสันหลังการเงินของโลก ทุก channel บน Lightning Network มันคือ channel มันมีศักดิ์มีศรีเท่ากับธนาคารพาณิชย์ดีๆ นี่เอง นะฮะแล้วการเคลื่อนย้ายเงินระหว่าง channel ก็คือการเคลื่อนย้ายเงินระหว่างสถาบันการเงินธนาคาร ถ้าเราสามารถเอาตัวเข้าไปอยู่ตรงนั้นได้ แล้วเป็นผู้ provide liquidity ได้ก็คือการปล่อย Bitcoin ให้เช่า เราก็สามารถสร้าง generate cash flow ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คนที่จะไม่จนต้องคิดคืออะไร คือคุณต้อง Balance ระหว่าง2อย่างนี้ wealth และ liquidity นะฮะคุณต้อง balance มันให้ได้ คุณไม่สามารถขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปได้ นะ ถ้าคุณเลือกที่จะ all in Bitcoin แล้วไปนอนลังกระดาษใต้สะพาน ถ้าคุณทำได้นะฮะคุณก็จะมี wealth มหาศาลเลย โดยที่ไม่มีใครรู้ คุณทนชีวิตอย่างนั้นได้เปล่า คนส่วนใหญ่ก็จะทนไม่ได้ ถ้าเราไม่มีอย่างอื่นแล้วในตัวเรานอกเหนือจาก Bitcoin สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณก็จะโดนบังคับให้คุณต้องขาย Bitcoin เพื่อซื้อข้าวกิน ขาย Bitcoin เพื่อมาซื้อหนังสือ The Fiat Standard ขาย Bitcoin เพื่อไปซื้อตั๋วเข้างานBitcoin Thailand Conference อะไรเงี้ยนะฮะ อันนั้นไม่ได้บังคับเนาะใช่โดยเสน่หาใช่ไหมนะฮะ แต่ว่าหลักๆคือถ้าคุณขาด liquidity คุณจะโดนบังคับให้เอาส่วนที่เป็น wealth หรือเป็น asset ของคุณขายออกมาใช้ ข้อหนึ่ง Bitcoin อย่างหนึ่งคือมันเป็น asset ที่ liquidity สูงมาก เพราะฉะนั้นคุณสามารถขายมันเมื่อไหร่ก็ได้ ในวันนี้ในอนาคตมันอาจจะกลายเป็นตัวเงินเองเลยนะซึ่งคุณไม่จำเป็นต้องขายคุณสามารถที่จะใช้มันได้เลย แต่ในวันนี้มันก็ถือว่าเป็นหน่วยการลงทุนที่มี liquidity สูง อันดับต้นๆของโลก คุณอยากขายที่ประเทศไหนเท่าไหร่ยังไงก็สามารถขายได้ นะครับ เมื่อไหร่ตอนไหนขายได้ทันที ไม่เหมือนอสังหาริมทรัพย์ที่คุณประกาศขายไป 5 ปี 10 ปีจะขายได้หรือเปล่า คุณต้องลดราคาลงจากราคาที่เขาตั้งขายกันลงมาประมาณ 30%ถ้าคุณร้อนเงิน ซึ่งบางคนเขาบอกว่ามันไม่มีจริง แต่มันก็มีจริงอยู่ทุกคนที่เคยดำเนินการซื้อขายที่ดินก็จะรู้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องรักษา liquidity ของเราให้ได้ รักษาสภาพคล่องของเราให้ได้ สภาพคล่องของเรามาจากไหน cash flow นะครับ รายได้ที่ได้จากการทำงาน รายได้ที่ได้จากการประกอบอาชีพใช่ไหมหรือแม้กระทั่งรายได้ที่ได้จากการที่หน่วยลงทุนของเรา ไม่ว่าจะเป็นที่ดินนะไม่ว่าจะเป็นหุ้น กองทุน หรือแม้กระทั่งบิตคอยน์มันอาจจะมีปันผลอาจจะมีค่าเช่าอะไรต่ออะไรทั้งหลาย พวกนี้เป็นส่วนที่จะมาเสริมในส่วนของสภาพคล่อง คุณต้องรักษาสภาพคล่องให้เพียงพอ แต่ว่า คุณไม่จำเป็นต้องมีสภาพคล่องเยอะมาก โดยเฉพาะยิ่งในวันนี้ซึ่ง unit ที่ตอบโจทย์สภาพคล่องอยู่ คือเงิน fiat นะฮะแล้วตรงนี้คุณอาจจะเก็บ BTC เป็น wealth ใช่ไหม คุณก็จำเป็นที่จะต้องรักษา balance ระหว่างสองส่วนนี้ คุณต้องมีเงิน fiat มากพอ มากพอที่อะไร มากพอที่จะทำให้คุณ ไม่จำเป็น จะต้องขายบิตคอยน์ที่คุณมี คุณถึงจะสามารถเก็บบิตคอยน์ระยะยาวได้นะนี่คือหนึ่งในจุดอ่อนที่หลายคนที่เข้ามาในบิตคอยน์แล้วหวังจะร่ำจะรวย แต่ในที่สุดถือยาวไม่ได้ เพราะว่าเขามีความจำเป็นต้องใช้เงินก้อนนั้น คำว่าเงินเย็น หมายถึงเงินที่เราไม่มีความจำเป็นจะต้องใช้ อย่างน้อยในระยะเวลาเท่าที่เรามองเห็น 5 ปี 10 ปี 20 ปี 30 ปี นั่นคือเงินเก็บลืม นั่นคือเงินเก็บตายนะเงินเหล่านั้นคือเงินที่คุณจะแบ่งไปเปลี่ยนไปใช้เป็นไปเก็บเป็นทรัพย์สิน ไปเก็บเป็นทองคำไปเก็บเป็นบิตคอยน์ไปเก็บเป็นที่ดิน ไปเก็บเป็นอะไรก็ได้ที่มันสามารถรักษามูลค่าได้ ส่วนที่คุณมีความจำเป็นต้องใช้ 3 เดือน 5 เดือน 6 เดือนหรือ 1 ปีต่อจากนี้ คุณยังจำเป็นต้องในวันนี้คุณยังจำเป็นต้องเก็บมันไว้ในอาจจะเป็นหน่วยของเงิน fiat อยู่ นะฮะ หรือโอเคเก็บเป็น Bitcoin จริงๆก็ได้นะ เพราะว่า liquidity มันสูงมาก เราก็อาจจะเก็บเป็นหน่วยเงิน fiat 3 เดือนนะฮะแต่ว่ามี Bitcoin พร้อมขายอยู่อีก 3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะใช่ไหมแต่หลักๆคือคุณต้อง balance ตรงนี้ให้ได้ เพื่อที่จะรักษา wealth ของคุณให้ได้ แล้วพอ balance ตรงนี้ได้สิ่งที่ตามมาก็คือ แล้วเราจะทำยังไงให้ wealth เราเพิ่มขึ้น ก็ง่ายๆเลยฮะ เก็บออม ซึ่งปัญหาคือหลายคนก็บอกมันไม่มีเงินจะออม มันใช้หมด มันก็กลับไปเรื่องเดิมๆ คือในที่สุดเราเคล็ดลับตรงนี้มันไม่ใช่เรื่องลึกลับซับซ้อน มันไม่ได้มีเคล็ดลับวิชาพิเศษ ที่คุณจะแบบว่า ใช้ท่านี้แล้วคุณจะรวยได้ข้ามคืนอะไรอย่างงี้ ไม่มีฮะ คุณก็แค่ต้องทำงานให้หนักขึ้น กินให้น้อยลง แล้วเก็บออม แค่นั้นเอง คุณจะออมเดือนละ100 บาท 200 บาท 1,000 บาท 10,000 บาท มันไม่สำคัญ มันสำคัญที่ว่าคุณได้ออม แล้วตลอดเวลาที่คุณได้ออม สิ่งที่มันเจริญเติบโตของคุณคือ wealth แล้วถ้าคุณเก็บ wealth ของคุณใน asset ที่มัน appreciate over time คือมันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เงินที่คุณออมมันก็จะค่อยๆ โตขึ้น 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 วันนี้คุณออมเงินไว้อาจจะได้หน่วยหนึ่งซึ่งอาจจะยังไม่สามารถซื้ออะไรได้ คุณเก็บมันไว้ 10 ปี 20 ปี 30 ปี เงินก้อนนั้นมันอาจจะเพียงพอที่จะทำให้คุณซื้อบ้านได้ทั้งหลังโดยไม่ต้องผ่อน มันอาจจะเพียงพอที่จะทำให้คุณซื้อรถได้ หรือว่าจ่ายค่าเล่าเรียนให้ลูกคุณได้ หรือว่าจ่ายค่ารักษาพยาบาลของคุณได้ มันตราบใดที่มันไม่เสื่อมค่าลง แล้วมันยังสามารถมีการเจริญเติบโตทางมูลค่าได้ในระยะยาว การเก็บออม ตรงนี้นะมันจะค่อยๆ สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตเรามากขึ้นเรื่อยๆ แต่คุณต้องเลี้ยงเงินออมตัวนี้ให้ได้ เลี้ยงให้ได้ด้วยการที่ ต้องทำให้มั่นใจว่าเรามีสภาพคล่องด้วย อย่างเดือนนี้ผมขาดสภาพคล่องผมบอกเลยเพิ่งจ่ายค่าเทอมลูกไป <laughs> แล้วเราทำยังไงขาดสภาพคล่องโอเคผมมีบัญชีเงินบาทซ้อนลงไปอีก 2-3 เลเวลเพื่อที่จะต้องไปดึงแต่ตรงนั้นผมจะใช้เป็น buffer เดี๋ยวเดือนนี้เราก็ต้องเข้าไปใน buffer แล้ว buffer หมดเราต้องทำไงอาจจะต้องขายบิตคอยน์แล้ว แต่ว่าผมไม่เคยหมดแล้วเพราะเราอย่างที่บอกเราค่อนข้างป้องกันตรงนี้เอาไว้เยอะพอสมควรนะฮะก็ เรารักษาสภาพคล่องแต่ผมไม่จำเป็นต้องมีสภาพคล่องล้นฝา คือถ้าเราไม่คิดตรงนี้เราได้เงินบาทมาเราก็จะอยากได้อีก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 นะเราลงทุนบิตคอยน์ทำนู่นทำนี่เราหากำไรเอามาเก็บเป็นบาทเก็บเป็นบาทเก็บเป็นบาทเก็บเป็นดอลลาร์ แต่เราเก็บในหน่วยเงินที่มันเสื่อมค่าตลอดเวลาเพราะฉะนั้นคุณจะไม่มีวันที่จะพอเลยนะคุณจะต้องเก็บมันไปเรื่อยๆต้องหามันไปเรื่อยๆแล้วยิ่งหามามากมันก็ยิ่งเสื่อมค่าลงเร็วมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าคุณไม่ได้เข้าใจว่า สองส่วนนี้ที่เป็นตัวแปรและเป็นปัจจัยสำคัญของความร่ำรวยทั้งคู่เนี่ยมันเป็นสองส่วนที่มันเป็นคนละส่วนกันนะมันสามารถเป็นส่วนเดียวกันก็ได้ในบางกรณีแต่มันคือคนละส่วนกันแล้วเราจำเป็นที่จะต้องคิดถึงมันในแง่มุมคนละมุมกัน คนที่ใช้เงิน fiat เป็น store of value แปลว่าเขาเอาเงิน fiat ไปเก็บ wealth คนพวกนั้น
And we call them poor.
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากจะจน เวลของคุณเก็บในอะไรก็ได้ อย่างน้อยนะ ที่ไม่ใช่เงิน fiat นะครับ จบแล้วฮะนะฮะคอร์สใหญ่ปีนี้ ทำตามกลไกพวกนี้นะฮะแล้วชีวิตคุณจะค่อยๆดีขึ้นค่อยๆดีขึ้น